Kissing you, baby. Loving you, baby. 장난스런 너의 키스에 기분이 좋아. 귀엽게 새침한 표정 지어도 어느샌가 나는 숙녀처럼
สนับสนุนโดย Lisa on iPad LisaGuru ดอท คอม นิตยสาร Lisa ให้คุณสวยขึ้นทุกพุธ
สวัสดีค่ะ คุณสาวๆลิซ่าคะช่วงสายๆแบบนี้นะคะ ได้เวลาตื่นมาเจอกันในรายการ LisaGuru TV ทางช่อง Mango ที วี แห่งนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะฝนตกแล้วในหลายๆพื้นที่นะคะ คุณสาวๆคนไหนเนี่ยที่กำลังกังวลเลยนะคะ ในเรื่องของความสวยความงามค่ะ ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่ารายการของเราวันนี้เนี่ยจะมีเทคนิคการสวยแบบไม่กลัวฝนมาฝากกันด้วยนะคะ แต่ว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
เทรนด์ลิปสติกมาแรงแซงโค้งในปี สองพันสิบสอง จะเป็นสีอะไรนะ Beauty Update จะมาอัปเดตให้คุณไม่ตกเทรนด์ จุดด่างดำปัญหากวนใจสาวๆจะหมดไป คุณถามลิซ่าตอบมีเคล็ดลับดีๆมานำเสนอ สาวรักสนุกชอบกิจกรรมแบบ adventure ห้ามพลาดลิซ่าพาตลอน วันนี้จะพาสาวๆไปกรี๊ดให้สนั่นที่พัทยา ห้ามพลาดค่ะ ช่วง Beauty Update
You try to pull me close and whisper in my ear. You always tell me lies. I've cried out all my tears. I push my feelings to the side, but then you bring 'em back. Bring, bring 'em back. Now you got me singing. I need you here with me. We can't go on this way.
เราไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ คุณสาวๆค่ะกับเรื่องราวที่เป็นเทคนิคความสวยความงามค่ะ เพราะว่าเครื่องสำอางที่เป็นเครื่องสำอางที่เป็นชิ้นเด็ดหรือว่าอาวุธลับของคุณสาวๆเนี่ยก็คงขาดไม่ได้สำหรับลิปสติกใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะ LisaGuru TV ของเรานะคะ ก็มีลิปสติกเทรนด์ใหม่ล่าสุดนะคะ ที่กำลังเป็นที่นิยมตอนนี้มาฝากกันด้วย
We can't go on this way. I'm falling hard for you. All I can say, we're going round and round. We're never gonna stop going round and round. We'll Never get where we're going. Round and round. Well, you're gonna miss me, 'cause I'm getting dizzy. Going round and round and round. Love me or love me.
นั่นก็คือลิปสติกสีนีออนนั่นเองค่ะ เพราะว่านอกจากดาราดังระดับฮอลลีวูดนะคะ เขาจะเลือกใช้มาสร้างความโดดเด่นให้กับใบหน้าในการเดินพรมแดงแล้วค่ะ ดาราไทยนะคะหลายๆคนเนี่ยเรียกว่าระดับซุปตาตัวแม่ของเมืองไทย ก็ต่างเลือกหาลิปสติกสีนีออนค่ะ เพื่อนำมาใช้เสริมสร้างความโดดเด่นให้กับตัวเธอกันทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ
Round and round, we're never gonna stop going round and
แล้วก็เด็ดขนาดนี้เนี่ยนะคะ LisaGuru TV จะพลาดได้ยังไง วันนี้นะคะกระต่ายก็เลยนำเทคนิคในการเลือกใช้ลิปสติกสีนีออนมาฝากคุณสาวๆกันด้วยค่ะ
And round, well, you're gonna miss me, 'cause I'm getting dizzy, going round and round and round. Love me or love me. Years I push my feelings to the side, but then you bring 'em back. Bring, bring 'em back. Now you got me singing. Boy, I need you here with me. We can't go on.
ข้อแรกเลยนะคะ คุณสาวๆ คะ ถ้าเกิดว่าเลือกที่จะทาลิปสติกสีนีออนแล้วค่ะ ใบหน้าของเราส่วนอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาหรือว่าแก้มเนี่ย ก็ควรจะ drop ลงนะคะ ไม่ให้สีสันเนี่ยมันฉูดฉาดเหมือนกับแข่งกันเด่นมากเกินไป เพื่อทำให้ริมฝีปากของเราโดดเด่นมากขึ้นนั่นเองค่ะ การใช้รองพื้นค่ะ ก็ใช้เพียงแค่นะคะ บี บี ครีมหรือว่ารองพื้นแบบน้ำใสๆก็พอแล้วนะคะ แค่นี้เนี่ยก็จะทำให้คุณดูหน้าตาอ่อนใสนะคะ แล้วก็ดูอ่อนเยาว์ลงด้วยค่ะ
Round and round, we're never gonna stop going round and
ส่วนใครนะคะที่จะเลือกใช้ blush on ค่ะกระต่ายขอแนะนำเลยนะคะว่าควรจะเป็นแค่ blush on สีชมพูอมน้ำตาลค่ะ อาจจะแอบมีประกายทองนิดๆนะคะ เพื่อเพิ่มความสว่างไสวหรือว่าความ bright ให้กับใบหน้าของคุณนั่นเองค่ะ ส่วนดวงตาค่ะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าต้อง drop ลง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กรีดอายไลเนอร์แค่เส้นบางๆนะคะเฉียวๆ
Out all my tears, I push my feelings to the side, but then you bring 'em back. Bring, bring 'em back. Now you got me singing. Boy, I need you here with me. We can't go on this way. I'm falling hard for you. All I can say, we're going round and round.
แค่นี้ก็พอแล้ว ปัดขนตาเพิ่มอีกนิดหน่อยก็สวยเก๋แล้วล่ะค่ะ
Round and round, we're never gonna stop going.
ส่วนใครนะคะที่จะไปงานปาร์ตี้ค่ะ ก็ขอแนะนำเลยนะคะ ในการเลือกใช้อายแชโดว์ค่ะ สีเขียวสดหรือว่าสีฟ้าสดเข้ากันได้ดีกับปากสีนีออนของคุณแน่ๆค่ะ
Dizzy, going round and round and round. You try to pull me close and whisper in my ear. You always tell me lies. I've cried out all my Tears. I push my feelings to the side, but then you bring 'em back. Bring, bring 'em back. Now you got me singing. Boy, I need you here with me. We can't go on.
แต่ว่าถ้าอายไลเนอร์นะคะแล้วก็การปัดมาสคาร่าเนี่ยยังไม่พอนะคะ เพิ่มขนตาปลอมไปก็ไม่ผิดค่ะ ถ้าหากคุณนะคะอยากสวยโดดเด่นตาเด้งในงานปาร์ตี้แล้วแล้วก็ปัดขนตาฉ่ำๆนะคะ ติดขนตาปลอมสักหน่อยค่ะ แค่นี้นะคะก็จะทำให้คุณดูสวยแล้วก็ perfect สำหรับงานปาร์ตี้คืนนี้แล้วค่ะ
Told me lies, I've cried out all my tears. I push my feelings to the
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณสาวๆกับเทคนิคในการทาปากสีนีออนนะคะ ที่จะทำให้คุณดูโดดเด่นแล้วก็ดูเด้งรับหน้าฝนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะน้องลิซ่ามารออยู่แล้วค่ะ ในช่วงคุณถามลิซ่าตอบนะคะ สาวน้อยคนนี้เนี่ยเขาไปค้นหาเทคนิคในการจัดการกับปัญหาจุดด่างดำมาฝากคุณสาวๆกันค่ะ
ช่วงคุณถามลิซ่าตอบ
ช่วงกลางปีแบบนี้ความรู้สึกเบื่อๆเล่นงานหัวใจสาวๆหลายๆคนค่ะทำให้มีจดหมายเขียนมาบ่นให้ฟังเรื่องนู้นเรื่องนี้เต็มไปหมด แต่เยอะสุดคงจะหนีไม่พ้นเรื่องของความงามนะคะ โดยเฉพาะปัญหาของจุดด่างดำหรือความหมองคล้ำบนใบหน้า หลายคนเครียดมากถึงขนาดหมกตัวอยู่แต่ในบ้านไม่ยอมออกไปไหนเลยก็มี จริงๆ แล้วปัญหาจุดด่างดำเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุนะคะ หลักๆ เลยเป็นผลมาจากรังสี ยู วี ของแสงแดด และเรื่องของผิวหนังอักเสบ เช่น ปัญหารอยสิว และเท่าที่ลิซ่าทราบกันสาวๆ หลายๆ คน พยายามทุกวิถีทางค่ะ เพื่อรักษาให้หายขาด หมดเงินหมดทองไปตั้งเยอะ แต่ก็ยังจัดการกับจุดด่างดำไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ เริ่มต้นกันใหม่กับเรา เพราะวันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆ มาฝากกันค่ะ จะสิวจะแสงแดดยังไงซะสาวๆจะต้องเจอกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการป้องกันเลยง่ายกว่าการรักษาค่ะ ถ้าเกิดเป็นสิวสะกดจิตตัวเองไว้เลยว่าห้ามแกะ ห้ามเกา ห้ามบีบ เพราะ action แบบนี้จะทำให้ผิวอักเสบจนเป็นสาเหตุของจุดด่างดำระยะยาวได้ค่ะ สาวผิวใสตัวจริงแดดแรงแค่ไหน happy ได้ค่ะ แค่ต้องรู้จักปกป้องตัวเองด้วยครีมกันแดด เลือกครีมดีๆ ถูกใจและมีค่า เอส พี เอฟ สิบห้า ขึ้นไป ขยันทาหน่อยนะคะ ระหว่างวันใช้ซ้ำบ้างก็ได้ ผิวของเราจะได้รับการปกป้องเป็นอย่างดีขึ้นค่ะ อีกเรื่องหนึ่งของการป้องกันจุดด่างดำคือตอนทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ท่องให้ขึ้นใจเลยค่ะ แปะเอาไว้หน้ากระจกเลยนะคะว่านุ่มนวลนุ่มนวล เพราะถ้าเช็ดหน้าแรงๆ ถูหน้าแรงๆ หรือแม้แต่ใช้สครับเม็ดยาขัดผิวแรงเกินไป ผิวหน้าก็จะเสี่ยงต่อการถูกทำร้าย และจุดด่างดำก็จะถามหาอีกนะคะ ง่ายไหมล่ะคะกับวิธีการของเราไม่ต้องค้นคว้าหาหมอให้ยุ่งยาก แค่ตั้งใจกับตัวเองดูแลอย่างจริงจังหน่อย บ๊ายบาย จุดด่างดำได้เลยค่ะ